Play with friend เฮ้ยมี save ด้วยเหรอ แล้วจะ save ไปทำไมอ่ะ โอ้ มาแล้วว่ะ โอ้พระเจ้า เชียร์สร้างตัวละคร เชียร์ตัวละคร <laughs> เปลี่ยนเสื้อผ้าป่ะวะไม่มีสินะ
Control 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 หน้าคำว่าเมาส์
โอ้ กูมาแล้ว
อ่าดีแบบ
นี่นี่นี่กล้องอยู่ตรงนี้
กล้องไหนวะ
ข้างนอก
ข้างนอกเอ้ยตัวนี้มีแผนด้วย
แล้ว เห็นกล้องไหมตรงเนี้ย
<laughs>
เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยวางอยู่ตรงนี้เห็นไหม
ตรงนี้ไม่เห็น
ไอเนี่ยมีไอ้ข้างๆเนี่ยไอ้ทางขวา
พี่แค่คนเดียว เนี่ยตีถือกล้องอยู่วางยังไงอะกด
ไฟฉาย
R คืออะไร
เอาคลิกซ้ายเปิด
อ๋อกด Q ดอกอ่ะใครจะใช้กล้องอ่ะตีเอากล้องไปดิตีเป้บนปีนต้นไม้
มันกด Q ดรอป <laughs> สนชิบหายเลย โอ้ กด R นี่เซลฟี่ <laughs>
รูปอ่ะ
ไม่รู้ดิ มันเป็นวิดีโอป่าวะ
มามาขึ้นมา
ผมอยู่ในจุดที่สูงที่สุด
อะไรเนี่ย
มันไปตรงไหนกันวะ
เซลฟี่กับเพื่อนๆ Hello
ฮัลโหล
Hello
เอดีนี่กด E ไปเลย <laughs> อยู่ตั้งนานไม่ไปสักที
ไม่ไม่เคยกดปุ่มเนี่ยทุกคนโอ้โหเนี่ยอะไรเนี่ย
พี่กดไปแล้ว
<laughs> เฮ้ย มาแล้ววะ ถือกล้องเลย เฮ้ย ทำไมกล้องเหลือหกห้าเปอร์เซ็นต์ อู้ ภาพ โอ้โห
ใช่พี่แบนหมดแต่กูจะใช้
เฮ้ย ไปใช้วีบัตบนด้วย
ก็คือเราต้องเอาของไปขายหรือไงหรือว่าไง
อ๋อดอกซะนี่
มันขวาล่างนะเห็นปะ
มันต้องถ่ายรูปป่ะ เนี่ย film something scary ก็คือถ่ายสิ่งที่น่ากลัว
แล้วอะไรมันน่ากลัว
ไม่รู้ดิต้องรอมา ต้องไปข้างล่างเปล่าวะ
โอ้แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์แล้วอะจริงไม่ต้องเดินก็ได้ไม่เป็นไรโดดเลย
ชุดสุดเรามีไอออกซิเจนด้วยฮะไอออกซิเจนลดไปเยอะแล้ว
เออว่ะ
เออ
โอ ทู แสดงว่าต้องมีกลับด้วย ต้องกลับไปที่ยานหรือเปล่า
เราต้องกลับไปทันนะไอ้กุดขวาอะไรอะมีไฟใช่ไหม
มีไฟเหรอ ไหนวะ
น่ะมีทีวีด้วยอะ
เฮ้ย
เอาไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ย
เฮ้ยซ้าย
ประตูปิด
เปิด
อ้าว
แต่ผมดับไปแล้ว
ต้องมือแรง
เอาไปเกตโดนอะไรอ่ะ
เลเซอร์อย่าชน
ดูซะไหน
เอ้าก็ไปไม่เห็นเลย
ไม่เห็น
ตรงที่ก็ไปยืนอยู่ในเลเซอร์นั้นนะ
ไหนวะ
เขาผมมันให้เป็นเส้นๆเดี๋ยวผมถ่ายให้ดู
ต้องไปเก็บภาพสดๆเลยแหละเจ้านี้ เฮ้ย อะไรอะ
เข้าไปได้ไหม
ถ่ายเลยถ่ายเลย
อ้าวศูนย์เปอร์เซ็นต์แล้ว
นี่ไง ได้ใช่ไหม
เฮ้ย
อ้าว
ว่าแล้วเชียว
ตีช่วยด้วย
ไอ้กับไอ้เครื่องทรมานนั่นแหละกูว่า
เฮ้ยกูโดนอ่ะ
อ้าวทำไมไม่อยู่อ่ะ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยตัวอะไรอะ
เฮ้ยคืออะไร
เฮ้ย ไอ้เหี้ยกูไปละ
ตีแล้วกูต้องทำ
อ๋อไอ้นี่อ่าเมื่อต้องรอเพื่อนมาช่วยก็ไปออกไปได้
ตีกูจะตายเพื่อน ในหนึ่งนาทีต้องมาช่วยกู
มียี่ด้วยเหรอ
มันมันมีรหัส มันเหมือนมีรหัสไอ้กดอยู่
ชิบหายแล้วช่วยกู
พี่ตีอยู่ข้างหลัง
เฮ้ย ไอ้ไปอยู่ไหนวะ
แต่พี่เครื่อง
นั่นนั่นแหละไอ้เครื่องนั่นนั่นแหละทางขวา
ตีมันต้องมาข้างหน้ากดเร็วข้างหน้ากูเร็ว
อ๋อ N
สาม
H ขีด Q Z
ดีแล้วหมดเวลา
P เรียบร้อย
เนี่ยนะคือกูเดินชนจากด้านหลังกูโดนชนแล้วไอ้ที่ออกซิเจนจะหมด
ไปกลับไหม
เออกลับก่อนไหม
มันมีตัวนั้นด้วยอ่ะตัวปั่นอ่ะ
เตียงแตก
โดนปั่นไปเกือบตายเลยอ่ะ
มึงถ่ายรูปไปยัง
หาหมดแล้ว
โอเค ไม่ใช่ค่ากลับก็มีตัววิ่งไล่ด้วยนะ
ตัว ตัวผมนี่ร่างสลายเลย
<laughs> อย่าพูดกันดิ
นี่ day one นะเนี่ย
เนี่ย
day one ก็มีคนตายแล้ว
ไม่ได้อะไรเลยอะ ปิดเรียบร้อย ไปเลย มันคล้ายๆกับไอเกมนะเปล่าวะ ไอ Lethal Company อ่ะ
ไปหาของกันนะ
เออ
เบเกตอยู่ไหนวะ
อ่ะผมอยู่ในฟาร์ม
<laughs> อ๋อมันมัน
<laughs>
spawn ตรงนี้นี่
อ๋อคือตายปุ๊บ spawn ตรงนี้เลยเหรอ
เอ้ยไป spawn ในกระต๊อบหลังเล็กๆเนี่ยพี่ตีเนี่ยกระต๊อบตรงเนี้ย เนี่ยข้างหน้านั่นนะ
แล้วไอ้ไอ้ตรงนี้คืออะไรเนี่ยอันเนี้ย
อ๋อ
นี่คืออะไร
อัพโหลดเปล่าที่อัพโหลด
ลองดิ
เฮ้ยปิดแล้ว
เฮ้ยเอาไปเปิดแฟนซีดี
เฮ้ย ชี้แผ่นซีดี
เอซีดีเปิดทีวี
นี่เอาว่ะ
เฮ้ย
<laughs> อิดพุทโอเคพุทโอเคเปล่า
คุณไม่โอเค
สภาพไม่โอเคเลยตัวขาดครึ่งไปแล้ว <laughs> มาแล้วมาถามว่าไอ้พุทธโอเคด้วยนะ
ไอ้ตีแล้วชื่อ
<laughs> นอนขนาดนั้น
โอเค
<laughs> ช็อป close ร้านปิดแล้วเหรอ ต้องมาตอนไหน
อันนี้มันตอนกลางคืนนะ
ต้องมาตอนกลางวันอย่างเดียวเหรอ
มันมีเตียงนอนด้วยนี่
เออใช่ใช่มันบอกมันมีให้นอนด้วยกดนอน
เฮลตกโลก
อะ <laughs> เฮ้ย สนชิบหายเลย สนกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
อยากรู้เป็นยังไง <laughs> มันมีเตียงนอนอยู่
นี่กด กดใช่กด e sleep ได้
<laughs> ถ้านอน
ทำไมวะ
พี่ตีดูกันไป
ทีโพส ถ้านอนคือทีโพสอะ
ว่าเงี้ยอยู่
หน้าหน้าหันด้วยนะ
เอ้ยเข้าแล้วนานทับเลย ล็อกคอ ล็อกคอน้อง
อะไรวะ นอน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 
โอ้ย เหี้ยเอ้ยปวดกรามเลย อ๋อก็คือต้องทำให้ได้ผู้ชม สามพันวิวเหรอ
สามสามพันวิวในสามวันหรือเปล่า
คล้ายๆกับ A Letter Company อะมั้งไอ้อันนั้นมันเก็บตังค์ให้ครบ สามวัน เนี่ยต้องเก็บก่อนเดี๋ยวเพิ่งใช้ เดี๋ยวแบตหมด
ก็ไม่มีไฟฉายแล้ว
อ้าว ต้องซื้อใหม่อะดิ
ก็ไม่ใช่ก็จะอยู่กับตัว
ไม่เขาพบมันตายแล้วพวกผมให้ไปเลย หมดเลย
เฮ้ย โอ้โห เจ็ดเค เอาว่ะ โอ้โห กระจายอย่างนี้เลยอ่ะ ไม่ใช่อันนี้แบตหมดแล้วอะ มันเอาไปย่อยได้ไหม เฮ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ ชาร์จแบต
อ๋อที่ชาร์จแบตอะ
อ๋อ นี่เสานี้ไปชาร์จแบตได้
จะเป็นยังไงวะ
อ่ะแค่ยืนอยู่ไกลเลยมันจะใช้เลย
เอ้ย
ที่เดิมเหรอก็เป็นที่เดิมไปไปนี่
ไม่ดูดิ ที่เดิมมั้ง ให้อารมณ์เหมือนตอนกลางคืนของ Don't Starve เลย
อืม
โอ้ ลงไปทางเดิมเลยอ่ะ สรุปก็คือเราต้องลงไปข้างล่างนั่นแหละเพื่อไปหา
อ่า
ระวังตัวปั่นอันตรายด้วยนะ
ตัวปั้นไหนมึงไม่เคยเห็น
มันเป็นแบบตัวปั่นแบบ ปั่นครีมเรื่องสักอย่างอะปั่นไข่
เฮ้ยตัวอะไรอะตีตี
ไหน ตัวอะไรวะ โอ้ย
เครื่องจักรเครื่องจักร
ขึ้น
เรียบร้อย
เฮ้ยมันตามใครอะมันตามใครไม่รู้
ไปแล้ว
ขึ้นบันไดมาก็คือผมเนี่ยแหละ
เอาเลย
มันไล่มาแล้ว
ตายยัง
ยัง
<laughs> โอ้ย
เออกูตายเฮ้ยกูรอดกูรอด
ตกใจหมด สัตว์เอ้ย ไปกันต่อ
ยังอยู่อ่ะ
อยู่ยังอยู่ยังอยู่ ไปฝั่งนี้ ไปฝั่งนี้ อะไรอ่ะ โครงกระดูก เก็บได้ปะ เฮ้ย เก็บได้ นี่ โครงกระดูก นี่ ใครเอาไปเก็บหน่อย เพื่อเอาไปขายได้
อ่ะเก็บมาเก็บมา
เด็กกูถ่ายรูป
หรือเอาไว้ปามันวะหรือไว้ล่อมัน
ใช่เหรอ ไม่รู้ดิ
มันกดกว้างได้ปะกบาลได้ลองกดกว้าง
มันดอกมันดอกได้อย่างเดียว
ผมลองเช็คเป็นไฟล์แบบ
เริ่มเหมือนได้ยินเสียงอะไรแปลกๆเลย
แน่ๆไม่มี เฮ้ยกระดูกอีกแล้วมีกระดูก
ชี่ก็ดูหลายอันจังวะ
ไปสิบอัน หรือว่าเราต้องเอาไปประกอบหรือว่าเราเก็บเข้ายาน
เออเก็บเข้ายายไหม
ใช่ใช่ใช่ไอ้ยข้างบนมีทางไป
เออเราไปเข้ายานนี้อยากรู้เหมือนกัน
เออไป
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเก็บดิ เนี่ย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 
ก็ให้เรียนจะมีตัวห้าอะไรบ้างเลย เดี๋ยวนะ เฮ้ย
อยู่ไหม
ไม่มี ยังคงปลอดภัย แต่ข้างหน้าเนี่ย ไม่อยู่เปล่า
พี่ตีได้ถ่ายวิดีโออยู่ป่ะ
เอ้ยไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่ไปแล้วไปแล้ว
ไม่อยู่โอเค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 ไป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  อืมมาดูออกซิเจนเพื่อนได้ด้วยหรือเปล่า
เหรอ
ล่างทั่ง
ดูยัง
ใช่ดูข้างหลัง
อ๋อ
ครึ่งหลอดทุกคน
ก็มาพร้อมกันนี่มันจะเหลือเท่าไหร่กัน
อืม เชี่ย สภาพไม่น่าเก็บกลับบ้านเลย
อาจจะขายได้นะ
ใช่มันจะขายได้
กระดูกไข่
มับ โยนลงไปเลย
ไปเลยไปดูไปดูไปดู
นั่งกันให้พี่พร้อมครับผม ถ่าย <laughs> ทุกครั้งต้องมีเซลฟี่ก่อน นั่นพุทธเหรอ <laughs> โคตรเท่
เฮ้ยได้ตังค์เยอะอ่ะได้ตังค์เยอะเนี่ย
โอ้ เป็น หนึ่งจุดหนึ่งเค แล้ว ขาดอีกแค่หนึ่งจุดเก้าเค
พอแล้ว พอเสร็จแล้วเราก็จะไปเลเวลถัดไป
เสร็จปุ๊บก็โดนแดก อ่า last day วันสุดท้าย <laughs> อยากรู้ฉากจบเลยอะ โดนดีด้วย
ท่าเต้นคืออะไรนี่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 คืออะไร
ถ้าเต้น
ลองซื้อไหมเราซื้อได้อันหนึ่งเฮ้ยตีฟเนี่ยล้างขวาไหม
ไหน เฮ้ย เจ๋งว่ะ
ซื้อดิคืออะไรวะ
ไม่ได้หนึ่งพันหนึ่งพันต้องเก็บ
ผ่านเลยเหรอ
เชี่ยไม่ได้เลย ต้องเก็บว่ะเผื่อเพื่อนเอิร์ธมาเซอร์ไพรส์
มันมี stun ใช่ไหมแต่ว่า stun พี่
สตันพี่มีด้วยวะ
ไม่รู้อะก็มันมีช็อตเนี่ยช็อตเนี่ย
เออว่ะ
ตอน stun เอ้ยลองพูดพูดในเกมไหมเพราะว่าเอ้ยเปิดไมค์ในเกมด้วย
เอาปะล่ะ
เออคุยในเกมก็ได้มั้ย
กูในเกมมาดิ
ได้ยินได้ยินได้ยินไหม
ได้ยินแต่แต่ละคนเสียงยังเบาอะ
ได้ยิน
ได้ยินดิ
อันนี้ได้ยินป่ะ
ได้ยิน
ได้ยิน
ไม่ใช่เสียงเบาอ่ะก็ต้องเสียง
เสียงเบาทุกคนอะ ถ้าเกิดอยู่บนถังจะรอดไหม
อยู่ในถัง
บนถังอะณถัง
ข้างในวะ
<laughs> ได้ไง
ไม่น่ารอด มีตรงนี้นะ
<laughs> มันมีไอตัวปั่นอะตัวปั่นมันวิ่งชาร์จเลยเว้ย อารมณ์เหมือนกระทิงอะ
โดดลงไปเลยบันไดไม่ต้องลง
เอา
เออ
โอเค เฮ้ย
เฮ้ย
มาก็ลากไปเลย
แล้ว
ปลาโดนปลา
เฮ้ยช่วยแล้ว
เฮ้ย
โอ้ย
<laughs> โดนปลารัวๆเลย
อุ้ย อุ้ยจะตายตาย
อ้าวทางตัน
ตีมันตาย
อ่ะ มันทำอะไรอ่ะ อ่ะเออดูว่าติด เอ้ย อ้าว มีคนตายเออ อ้าวเรียบร้อยตายหนึ่ง มีคนตาย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ตรงนั้นมีเลเซอร์ โอ้ย what the fuck โดนแดก โดนแดก
ชีวิตกันอยู่ปะเนี่ยดูเนี่ย
โดนแดก
ไปไปอุ้ยเฮียระเบิด
เฮ้ยระเบิดเลย
เออระเบิดอุ้ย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 อะไรอะ เฮ้ยกูตาย
สวยโอเคตายหมดแน่นอนรับประกันได้เลยอ๋อ
เฮียตาย มึงมึงดังที่หาย
แตก
คุยในเกม
วันสุดท้ายด้วย Level two of your dream White Crush ฝันสลายเรียบร้อย เชียร์เศร้าเฉย โอ้
ไอ้เหี้ยแม่งมาจาก
อ๋อไม่มีอะไรเหรอมีแค่นั้น
ตอนที่ผม เปิดไฟฉายไปผมเซอร์ไพรส์เลย
โอ้โหแบบอยู่ดีอะ
<laughs>
อยู่ดีอะตอนระเบิดอะมันโยนระเบิดมาจากข้างบน
ของกูวิ่งไปแล้วกูโดนกับดัก
โคตรแย่เลย